สวัสดีค่ะ ฟ้าใสณภัทชาค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ เราจะมาทราบเรื่องราวเกี่ยวกับความฝันต่างๆค่ะ ว่าฝันแบบไหน ที่กำลังจะบ่งบอกว่า คุณกำลังจะเจอเนื้อคู่ในไม่ช้านี้ คุณกำลังจะเจอคนถูกใจในไม่ช้านี้ เดี๋ยวเราจะมาทราบกันค่ะ ว่าความหมายของความฝันที่ฝันเห็นสิ่งต่างๆ จะมีความหมายอย่างไรกันบ้างค่ะ ฝันเห็นแก้วน้ำหรือได้จับแก้วน้ำตามความเชื่อโบราณบอกว่า ใครที่ยังไม่มีเนื้อคู่ ก็จะมีโอกาสได้พบคนถูกใจ ถือเป็นฝันดีค่ะสำหรับคนที่ตั้งครรภ์อยู่ ก็จะได้บุตรบริวารที่ดี ในเรื่องของหน้าที่การงาน ก็จะได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นอีกด้วยค่ะ ฝันเห็นรองเท้า ผู้ชายโสดที่ฝันเห็นรองเท้า ตามความเชื่อโบราณบอกว่า คุณมีโอกาสจะได้พบเนื้อคู่ที่เป็นผู้หญิงอายุมากกว่าค่ะ ส่วนผู้หญิงถ้าเกิดได้ฝันเห็นรองเท้า ตามความเชื่อโบราณบอกว่า คุณจะได้รับโชคลาภจากเพศตรงข้ามค่ะ ฝันว่าได้ตีระฆัง หรือฝันว่าเห็นค้อง ตามความเชื่อโบราณบอกว่า ถ้าชายโสดฝันเห็นสิ่งนี้ จะได้พบเนื้อคู่ที่เป็นผู้หญิงที่มีฐานะดีค่ะ ฝันเห็นตัวเองนอนอยู่ในห้อง ตามความเชื่อโบราณบอกว่า คุณมีโอกาสจะได้พบเนื้อคู่ พบคนที่ถูกใจ หรือหน้าที่การงานที่คุณทำอยู่ จะได้รับการสนับสนุนจากเจ้านายเป็นอย่างดีค่ะ ฝันเห็นกระดุมเสื้อหรือรังดุม ตามความเชื่อโบราณบอกว่า ถ้าคนที่ฝันมีครอบครัวแล้ว คุณมีโอกาสจะได้ลูกเป็นผู้หญิงค่ะ แต่ถ้าเกิดคนที่ฝันเป็นผู้หญิงที่ยังโสดอยู่ คุณมีโอกาสจะได้พบเนื้อคู่ค่ะ ส่วนถ้าเกิดเป็นผู้ชายฝัน เห็นกระดุมนะคะ คุณจะมีโชคเกี่ยวกับด้านหน้าที่การงานค่ะ ฝันว่าโดนงูรัด ตามความเชื่อโบราณบอกว่า คุณมีโอกาสจะได้พบเนื้อคู่โดยบังเอิญค่ะ ถ้าในความฝันถูกงูรัดร่างกาย สูงตั้งแต่เอวขึ้นมา เนื้อคู่ของคุณจะมีฐานะที่สูงกว่าค่ะ แต่ถ้าเกิดรัดต่ำกว่าเอวลงมา เนื้อคู่ของคุณจะมีฐานะที่ต่ำกว่าคุณค่ะ ฝันว่าได้ตีฉิงฉาบ หรือฝันว่าเห็นฉิงฉาบ ตามความเชื่อโบราณบอกว่า ถ้าเป็นคนโสด คุณมีโอกาสจะได้พบเนื้อคู่เร็ววันค่ะ หรือว่าคุณอาจจะได้รับชื่อเสียงในเรื่องของหน้าที่การงาน และคุณกำลังจะมีโชคลาภตามมาอีกด้วยค่ะ ฝันเห็นซากศพ หรือซากสัตว์ ตามความเชื่อโบราณบอกว่า ถ้าเกิดคนที่ฝันเป็นโสด คุณมีโอกาสจะได้พบเนื้อคู่ หรือคุณกำลังจะได้รับข่าวดี และกำลังจะมีโชคลาภเข้ามาในชีวิตค่ะ ฝันว่าได้รับของขวัญเป็นแจกันคู่ หรือฝันว่าได้จับต้องแจกันคู่สวยๆ ถ้าเป็นผู้หญิงที่มีแฟนแล้ว แต่ยังไม่ได้แต่งงาน คุณก็จะมีคนมาสู่ขอค่ะ แต่ถ้าเกิดคนที่ฝันเป็นผู้ชายที่ยังโสดอยู่ คุณมีโอกาสจะได้พบเจอเนื้อคู่ที่ถูกใจคุณค่ะ ฝันว่าได้รับถุงเงิน หรือฝันเห็นถุงเงิน ตามความเชื่อโบราณบอกว่า เป็นลางบอกเหตุที่ดีสำหรับคนโสดค่ะ คุณมีโอกาสที่จะได้พบเนื้อคู่ และก็เป็นเนื้อคู่ที่มีฐานะดีด้วยค่ะ แต่ถ้าเกิดคนที่ฝันเป็นคนที่มีครอบครัวแล้ว และคุณกำลังตั้งครรภ์อยู่ คุณมีโอกาสที่จะได้ลูกชายที่มีวาสนาดีค่ะ ฝันว่าได้อุ้มตุ๊กตาน่ารักน่ารัก หรือฝันเห็นตุ๊กตาตามความเชื่อโบราณบอกว่า ถ้าคุณเป็นผู้ชายที่โสดอยู่ คุณจะได้พบกับเนื้อคู่ที่เหมาะสมกันค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณแต่งงานแล้ว คุณมีโอกาสจะได้ลูกสาวที่มีหน้าตาน่ารักค่ะ ส่วนถ้าเกิดเป็นผู้หญิงที่ฝันเห็นตุ๊กตา คุณจะได้โชคลาภเป็นข้าวของ หรืออาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงค่ะ ฝันเห็นลูกน้อยหน่า หรือฝันว่าได้กินน้อยหน่า ตามความเชื่อโบราณบอกว่า ถ้าคุณโสดอยู่ คุณมีโอกาสจะได้พบเนื้อคู่ เป็นชายที่มีลักษณะท้วมค่ะ แต่ถ้าเกิดคุณมีครอบครัวแล้ว หรือคุณกำลังตั้งครรภ์อยู่ ก็แสดงว่าคุณกำลังจะได้ลูกสาวค่ะ ฝันว่าได้สวมแหวนเพชร หรือได้สวมแหวนทอง ตามความเชื่อโบราณบอกว่า ถ้าหญิงชายที่ยังเป็นโสดอยู่ จะได้พบเนื้อคู่ค่ะ ส่วนคนที่มีครอบครัวแล้ว จะได้ลูกสาว หรือจะมีโชคลาภในการเสี่ยงโชคค่ะ ฝันว่าได้คล้องพวงมาลัย หรือฝันว่าได้รับพวงมาลัยดอกไม้ ตามความเชื่อโบราณบอกว่า คนโสด ทั้งชายและหญิง คุณกำลังจะได้พบเนื้อคู่ค่ะ แล้วก็ยังเป็นเนื้อคู่ที่จะคอยให้ความช่วยเหลือกันเป็นอย่างดีค่ะ หรือว่าคุณอาจจะได้รับชื่อเสียงจากการทำงานค่ะ ฝันว่าได้สวมนาฬิกาข้อมือ ตามความเชื่อโบราณบอกว่า ถ้าคุณฝันเห็นสิ่งนี้ แสดงว่าเนื้อคู่ของคุณนั้นอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลค่ะ คุณมีโอกาสที่จะได้พบเนื้อคู่ที่เหมาะสมกัน ช่วงนี้คุณอาจจะมีลาภในการเสี่ยงโชคเล็กๆน้อยๆเพิ่มอีกด้วยค่ะ ฝันว่ามีปลิงมาเกาะตามร่างกาย หรือฝันว่าเจอปลิงแล้วตกใจกลัว คนที่โสดทั้งชายและหญิงมีโอกาสจะได้พบเนื้อคู่ในเร็ววันค่ะ และเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวด้วย ส่วนคนที่มีครอบครัวแล้วค่ะ ถ้าฝันแบบนี้ คุณจะมีโชคลาภจากเพื่อนต่างเพศนำโชคมาให้ค่ะ ฝันว่าได้ยิงปืน ตามความเชื่อโบราณบอกว่า ถ้าสาวๆที่ยังโสดอยู่ ฝันว่าได้ยิงปืน แสดงว่าคุณกำลังจะได้พบเนื้อคู่ค่ะ ส่วนถ้าเกิดเป็นผู้ชายฝัน คุณกำลังจะมีสิ่งดีๆ หลายๆด้านเข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ ฝันว่ากำลังเล่นไพ่ ตามความเชื่อโบราณบอกว่า หญิงชายใดที่ฝันแบบนี้ คุณกำลังจะได้พบรัก พบกับเนื้อคู่ที่ถูกใจค่ะ และอาจจะได้โชคลาภจากเพศตรงข้ามเข้ามาอีกด้วยค่ะ ฝันว่าเดินหลงทางไปในป่า แล้วถูกเถาวัลย์รัดหรือพันตัว ตามความเชื่อโบราณบอกว่า ถ้าเป็นหญิงจะได้พบเนื้อคู่โดยบังเอิญค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นหญิงที่มีครอบครัวแล้วกำลังตั้งครรภ์อยู่ ก็จะได้ลูกชายค่ะ แต่ถ้าเป็นผู้ชายฝันแบบนี้ คุณมีโอกาสจะได้พบเนื้อคู่ที่เป็นหญิงม่าย และถ้าเกิดคุณมีครอบครัวแล้ว คุณก็จะได้ลูกชายเช่นกันค่ะ ฝันเห็นดอกมะลิ ชายฝันเห็นดอกมะลิ ตามความเชื่อโบราณบอกว่า คุณกำลังจะได้พบเนื้อคู่ที่เป็นคนเรียบร้อย เก่งงานบ้านงานเรือนค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นหญิงที่ฝันว่าเห็นดอกมะลิ คุณก็จะได้พบเนื้อคู่เป็นชายที่นิสัยดี และคุณฝันแบบนี้ คุณก็มีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภเพิ่มอีกด้วยค่ะ ฝันว่าได้ลอยกระทง หรือฝันเห็นกระทงลอยน้ำมา ถ้าเป็นหญิงโสดจะได้พบเนื้อคู่ที่ดีค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นผู้ชายที่ฝันแบบนี้ คุณมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้น หรือได้โยกย้ายหน้าที่การงานไปในตำแหน่งที่ดีขึ้นค่ะ ฝันเห็นสากที่ใช้ตำน้ำพริก หรือฝันว่าเห็นสากตำข้าว ตามความเชื่อโบราณบอกว่า หญิงโสดที่ฝันแบบนี้จะได้พบเนื้อคู่ที่ทำงานราชการค่ะ ส่วนถ้าเกิดเป็นผู้ชายที่ฝันแบบนี้ คุณจะได้ลาภจากเพศตรงข้าม หรืออาจจะได้ลาภจากญาติผู้ใหญ่ฝ่ายมารดาค่ะ ฝันเห็นหงส์หรือฝันเห็นห่านสีขาวที่กำลังเล่นน้ำในสระ ตามความเชื่อโบราณบอกว่า ถ้าเป็นหญิงโสด จะได้โชคลาภหรือได้ของกำนัลจากเพศตรงข้ามค่ะ แต่ถ้าเกิดคุณกำลังตั้งครรภ์อยู่ คุณจะได้บุตรสาวที่มีวาสนาดีค่ะ ส่วนถ้าเกิดเป็นชาย ฝันเห็นหงส์แบบนี้ คุณจะได้พบเนื้อคู่ ที่มีชาติตระกูลที่สูงกว่าคุณค่ะ ฝันเห็นดาวตก ตามความเชื่อโบราณบอกว่า ถ้าเกิดคนฝันแบบนี้จะเป็นหญิงหรือชาย มีโอกาส ที่จะได้พบเนื้อคู่ พบคนที่ถูกใจค่ะ ส่วนถ้าเกิดคนที่ฝันมีครอบครัวแล้ว คุณมีโอกาสจะได้บุตรค่ะ ฝันเห็นต่างหู หรือฝันว่าได้สวมต่างหู ตามความเชื่อโบราณบอกว่า หญิงโสดจะได้พบคู่แท้ และมีโอกาสได้แต่งงานกันค่ะ ส่วนหญิงที่มีครอบครัวแล้ว หรือกำลังตั้งครรภ์อยู่ ก็มีโอกาสจะได้บุตรเป็นหญิง หรือมีบุตรฝาแฝดค่ะ ฝันเห็นลูกจันทร์หรือฝันว่าได้รับลูกจันทร์ซึ่งในที่นี้หมายถึงผลไม้ค่ะ ตามความเชื่อโบราณบอกว่า ถ้าเกิดหญิงชายใดที่เป็นโสดอยู่ ฝันว่าได้รับลูกจันทร์ คุณจะมีโอกาสได้พบเนื้อคู่ แต่ก็ต้องมีอุปสรรคในการคบหากันสักหน่อยค่ะ ส่วนหญิงที่มีครรภ์อยู่แล้ว ถ้าเกิดฝันเห็นลูกจันทร์คุณมีโอกาสจะได้ลูกสาวค่ะ ฝันว่าได้แต่งตัวด้วยเสื้อผ้าใหม่ๆ ตามความเชื่อโบราณบอกว่า ถ้าเป็นผู้ชายฝันแบบนี้ จะได้เจอเนื้อคู่ค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงที่ฝันแบบนี้ มีโอกาสจะมีโชคลาภเข้ามาค่ะ ฝันว่าได้เพชรหรือพลอยสวยงาม ตามความเชื่อโบราณบอกว่า ชายที่ยังโสดจะได้เจอเนื้อคู่เป็นหญิงที่ถูกใจ ส่วนคนที่มีครอบครัวแล้ว ก็จะได้บุตร หรือได้โชคลาภจากการค้าขายค่ะ ฝันว่านอนในมุ้ง ตามความเชื่อของคนโบราณค่ะ ชายหญิงใดที่ฝันแบบนี้จะได้พบเนื้อคู่ ที่จะมีความรักใคร่กันดี หรือจะได้รับลาภลอย เป็นสิ่งของในเร็ววันนี้ค่ะ ฝันว่าได้ที่นอนใหม่ ตามความเชื่อโบราณบอกว่า คนที่เป็นโสดอยู่ จะได้เจอคนที่ถูกใจจากการเดินทางไกลค่ะ หรือคุณอาจจะมีโชคลาภจากเพศตรงข้ามค่ะ ค่ะ ก็ได้ทราบกันแล้วนะคะ ว่าฝันแบบไหน ตามความเชื่อของคนโบราณ คุณจะได้พบเนื้อคู่ จะได้เจอคนที่ถูกใจ หรือว่าจะได้โชคลาภค่ะ แต่ความฝัน ถ้าเกิดใครฝัน แล้วรู้สึกว่าไม่สบายใจ ก็ไม่ควรกังวลใจค่ะ การที่เราได้ทำบุญสร้างกุศล สร้างเหตุที่ดี จะทำให้ชีวิตของเราพบกับความสุข ได้พบเจอกับเนื้อคู่ที่ดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกๆการติดตาม พบกับคลิปใหม่ๆจากเราได้ ฟ้าใสณภัทชา ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ